สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ชมแลนาคาเฟ่ครับ แล้วก็ แม่เขาบอกว่ามันมี วัวตัวใหญ่จริง แต่ว่ามันไม่จริงแค่ขนมันจะพาไปดู giant buffalo วัวยักษ์ เย้เย้เย้
โอเค
นี่คือวัวใหญ่
สวัสดีค่ะ จาก Alexander Farm นะคะ
วัวใหญ่
วันนี้ Alexander Farm จะพาไปดูนะคะ ควายนะคะ ควายที่สวยที่สุดในประเทศไทยของเรานะคะ เราจะไปดื่มกาแฟแลนาคาเฟ่หรือแลนาฟาร์มนะคะ เราจะไปดูควายตัวละ 14 ล้านกันนะคะ
ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ
โอเคนะคะ เราเข้าสู่แลนากาแฟนะคะ หรือแลนาฟาร์มกันแล้วนะคะ
ไปตรงควายดูยังไงครับ แล้วก็ไปกันเป็นเรื่องซีรีส์
เอามาฝากคุณ
เห็นไหมที่นั่งนี่ท่านมีที่นั่งก็จะเท่ไหมบอกให้เขามาทำที่นั่งให้
โอ้ โฟงขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวโฟงขึ้นไป ป้าดอกบัวคืองามแท้จ้ะ ป้า ป้า ที่โชคดีแท้โอ้
กำลังปลูกกำลังปรับฝั่งนี้สวย
ป้า อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนี้ทองอุดรค่ะ
ทองอุดร
ใช่ค่ะตอนนี้เขาจะเป็นพ่อพันธุ์
เป็นพ่อพันธุ์ อันนี้ราคาอยู่ที่
ตอนนี้เขาเสนอที่อยู่7 ล้าน
ราคา7 ล้าน
ค่ะ
ป้าด
แต่ตัวโน้นอ่ะที่ได้แชมป์ตัวโน้นเลยเป็นแม่ เพิ่งจะ4 ขวบตอนนั้นแหละที่ลงในนั่นแหละตอนนั้นแหละคือตัวที่ได้แชมป์
ตัวนั้นเท่าไหร่นะคะแม่ เมื่อวานนี้คุณลุงบอก14 ล้านเหรอคะ
2
12 ล้าน
ค่ะคนเสนอแต่ว่าคนก็มีคนก็ยังไม่ขาย
งามค่ะ แม่ขาย2 ตัวนี้แม่ก็รวยแล้วเนาะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
แต่ถ้าขายมันก็หมดเด้ ก็ไม่เหลือเด้
โอ้เนาะ เดี๋ยวให้คุณลุงพาขี่แล้วก็พาให้ดูว่าวัวควาย
แอะเขาสวัสดีได้
ค่ะแล้วคุณลุงบอกว่าส่งไปโรงเรียนควายด้วย
ใช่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 
อาทิตย์หนึ่งเขาคิด 5,000 บาทดูเด้อ
เออไม่รู้ต้องถามเพื่อน
แกบอกเมื่อวานเนี้ยค่ะ
อ๋อไปเจอเพื่อนที่ไหนซะ
มาตรงนี้ค่ะเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานนี้มาใช่ไหม
ที่มากินข้าวกับคุณโจมีกลุ่มพี่แจงแล้วก็มีย่าโสมานะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะอีกคนหนึ่งเป็นฝรั่ง
อันนี้อยู่โรงเรียนแลกเปลี่ยนเหรอคะ
ค่ะอยู่โรงเรียนเดียวกันโรงเรียนโฮลี่แมรี่ตรงสี่แยกมันผืนนะจ๊ะ
อ๋อ
ค่ะ เลิกโรงเรียนก็เลยพามาดู giant buffalo แรกมาเห็นรูปปั้นควายบอกว่าแม่โกหกไม่มีควายจริงหรอก
ยังอยากเลี้ยง
ค่ะ
ยังอยากรักน้องเขาอยู่
แต่น่ารักนะ
เอาไว้เป็นพันธุกรรมให้ลูกหลาน ถ้าเราขายไปแล้วปุ๊บเราจะไม่สามารถหาซื้อตัวที่มันใหญ่ขนาดนี้มาได้
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่กล้าซื้อ แต่ให้เราเอาเงินไปซื้อเป็นล้านเราก็คง
ค่ะ
ไม่ไหวค่ะทุนทรัพย์เราไม่ถึง
ค่ะ
นี่เขาชื่อน้องน้ำเพชร
น้องน้ำเพชร
เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู
อันนี้ได้แชมป์
ได้แชมป์ที่งานร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะ
เคยได้แชมป์ที่งานร้อยเอ็ด
ปีนี้ใช่ไหมคะ
ปี65ค่ะ ปี65 ตอน
ปีที่แล้ว
ค่ะ
Winning Award
อ่า
Last year
อ่าอ่า
อัน เดือนอะไรคะ
อ่า เดือนอะไรเนาะต้องถาม
ที่ร้อยเอ็ด
ที่ร้อยเอ็ด ไปด้วยกันนะแต่จำไม่ได้
น่ารักน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ควายดอนค่ะควายดอน
ใครจะเป็นคนสวัสดีก่อน
buffalo เผือก ควายเผือก
น้องปันทอง
อันนี้นะน้องปานทองเหรอคะ
ค่ะ
ที่ส่งไปโรงเรียนใช่ไหมคะ
ค่ะส่งไปโรงเรียนค่ะ
อันนี้เขาเข้าโรงเรียนแล้วนะฟง
เขาเข้าโรงเรียนเหมือนหนูเลยค่ะ น้องเขาเข้าโรงเรียนเหมือนพี่เลย
สวัสดีอเล็กจะสิ
สวัสดีครับพี่อเล็กครับ สวัสดีพี่อเล็กแล้วสวัสดีพี่อเล็กแล้วสวัสดีพี่อเล็กครับ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีแล้วอเล็กก็สวัสดีตอบไหม
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ โอ้ตบมือด้วยตบมือให้น้องด้วย
เราต้องเอาเชือกมันถึงจะได้ลงน้องจะได้ลงง่ายไง ถ้าเราดึงนี้เหมือนเราลงก็ต้องลงกับเขาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีเชือกก็จะหย่อนลงไป
เห็น ควายสวัสดีหรือยังอเล็กเห็นผู้ใหญ่อเล็กก็ต้องสวัสดีนะขนาดควายยังสวัสดีเลยโอเคไหม
โอเคครับ สวัสดีครับอเล็ก
คุณลุงสวัสดีค่ะอเล็กสวัสดีคุณลุงก่อนเจ้าของฟาร์มดิหัน ฟงสวัสดีหรือยัง
ยังจัดไม่เข้าที่เข้าทางว่าจะทำเป็น
นี่
มันฉี่ไปแล้วนี่ไง
ให้เด็กมาเรียนรู้
ค่ะป้าเห็นบอกอเล็ก
เขารอกิจกรรมมา
อันนี้ควายแคะควายแคะ
ผมเห็นมันฉี่ไปแล้ว
ใช่
นี่ไงฉี่
นี่ไงคุณลุงบอกเมื่อวานนี้ถ้าเป็นควายแคะก็จะขาโค้งๆมันบ่จ้ะ
จ้าใช่ค่ะของผม
คุณลุงบอก เนี่ยอเล็กอเล็กดูสิน่ารักไหม
น่ารัก
สวัสดีจ้าก่อนลูกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ๆเขาหน่อยสวัส้ดีจ้า
เอ ยเห็นไหมสวัสดีเอ
สวยๆลู
อ
ก
ทำไงคะ อเล็กต้องสวัสดีต่อ
สวัสดี
ครับตบมือด้วยตบมือด้วย
ลูกสายฝนมาตามแม่คุณมามาเร็ว
ทัชชิทัชชิ
ยายบนขี้เกียจวันนี้
มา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 เร็ว ออกมา
มาสวัสดีหน่อยแล้วสวัสดีพี่อเล็กหน่อย
ไปเข้าโรงเรียนนะเนี่ย
อันนี้ยังไม่เข้าค่ะต้องให้ได้หลายเดือนกว่านี้ก่อนอ๋อหนู
อเล็กโช
ข้ามไปเลย
อเล็กซี่โชว์
ข้ามไปเลยหนูมันต้องขี่มอเตอร์ไซค์โอ
ว้า
เอ
เค
วว้าวว้าว
อ
โอเค
ว้าว
เขาควายค่ะเขาควายเขาควายเขาควายคาราบาวเขาควายเอาโอเค
Love you love you
เออ
เดินได้นะ
อีกคนขึ้นไหมอีกคนขึ้นไหมโอเค ว้าว
โอเค หนูถ้ามันเดินหนูก็โน้มมาเหมือนหนูนั่งมอเตอร์ไซค์นะลูก
เออเดเด
เอาเขาเคยขึ้นแล้วไง ไม่เอาไม่เอาจันสายไม่เอาจันสาย
ผสมอาหาร ควาย
อันนี้คืออาหารของเขาค่ะผสม
ค่ะ
คุณพูดอะไรยืดๆฮะ สุดยอดทั้งหมดยาก
อเล็กแคน อเล็กแคน
ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวคุณยาย
เพราะว่าเนี่ยช่วงเย็นๆเนี่ยเขาจะเริ่มแล้วอยากหำฮอนเนี่ยอยากลงแล้ว
โอ้แสดงว่
ได้ไหม ใกล้ๆ
าเพิ่นบ่ให้งัวเขียดโอ้บ่ให้ควายเขียด มีการ
พี่ก็ไม่ได้ขึ้นมาพอดีเด็กช่วยวันช่วงหยุด
เวทก่อนเวทก่อนนะเวทก่อน
รอแป๊บนึงนะลูกให้มันยืนนิ่งๆก่อน
ตรงนี้อเล็กจับอยู่ไม่เป็นไรลูก ขึ้นเลย
โอ้
ก้าวขาขึ้นเลย
น้ำขัด
ขึ้นเลย
ไม่กล้า
โดดปุ๊บขึ้นไปเลยเหมือนจะขึ้นม้าขึ้นอะไรเลยเอาเข้าขึ้นไปเลย
โอ้วอลิเกอร์ขึ้นไปเลย
ดึงกางเกงถลกเกงขึ้น
เขาติดกางเกง
เอาติดกางเกงไงเอาก้าวไปเลยปุ๊บขึ้นไปเลยกระโดดปุ๊บไปเลย โอเค โอเค
อ้าวเหยียบเข้ามากอดอเล็กพง
พอแล้วหนูถอยหลังอเล็กถอยหลังโอเค อ้าว
Go
เดิน
คู่
go
อย่าให้ลงนะหนูถอยหลังลูกมันจะได้นั่งง่ายขึ้นหนูถอยหลังถอยหลังออกไปอีกลูกเวลาขี่ควายหนูต้องถอยหลัง
คือ move backward move back
ถอยทั้งสองคนเลยครับถอย อีก
move back
ถอยอีกถอยอีกถอยอีกมันจะได้ไม่ตกโอเค
กลับไปอีกเออ
เยี่ยม
Go มันจะจับได้ไหมห้ามตก
กูด หนูก็โน้มมาด้วยเด้อเหมือนขี่มอเตอร์ไซค์เด้อมันตัวใหญ่ไม่เหมือนตัวเล็ก
อเล็ก
หรอก
move forward เอา body forward เออ nice
แล้วก็ขี่เรือในบอกฟุตอยู่
โอเคไหมทีนี้เยี่ยม กดไลค์ให้เล็กหน่อยกดไลค์หน่อย
กดไลค์หน่อยเร็วอเล็ก
ก็ได้ให้โดนผม
เอาอย่างนั้นดีกว่าโอเคเลย
ปั้นอยากลงแล้ว
ป้าแรงไม่ถึงได้ลูก
ขอบคุณครับด้วยอเล็กซ์ขอบคุณครับขอบคุณครับตัว
ขอบคุณค่ะที่ติดตามไปรถแชมป์
มันอยากกินหญ้า
ควายขี้
อร่อยมากเลย
ที่แลนานะคะแลนาฟาร์มแลนาคาเฟ่มีกับข้าวนะคะ
อันนี้กินผิดไม่เหมือนคีโนเลยมันต้องบีบมะนาวไปก่อน
เมนูอร่อยอร่อยเยี่ยมชม ควายสวยงามนะคะแล้วก็เยี่ยมชมสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อขนม
กับข้าวอร่อยมากเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีการ ปล่อยวัวนะคะปล่อยควาย ออกไป อาบน้ำตอนเย็นนะคะ จะเห็นอยู่ในคอกอย่างนี้แต่ วัวควายที่นี่นะคะอาหารอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ควายไม่เครียดนะคะ ตอนเย็นก็จะปล่อยให้เขาลงไปเล่นน้ำนะคะ ก็จะเดินไปนะคะ ชีวิตวัวก็ดีเนาะคุณควายก็ดีเนาะคุณลุง นึกว่าจะอยู่ในคอก ถึงเวลานะคะลงสระอาบน้ำกันนะคะ ควายที่นี่ไม่เครียดนะคะเห็นอยู่ในคอกแล้วทุกคนมาชม นึกว่าจะอยู่แต่ในคอกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ คุณลุงมีสระ เจ้าของฟาร์มนะคะแลนาฟาร์ม ขุดสระขนาดใหญ่นะคะ อาบน้ำนะคะนอนเล่นกันสบายนะคะสบายใจไม่เครียดนะคะ
สวัสดีครับที่ติดตามรับชมให้ด้วยครับอย่าลืมกด subscribe ครับกดไลค์ให้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายหวังว่าทุกคนจะชอบควายด้วยครับ Big Buffalo